จงใช้ชีวิตทุกวินาทีโดยไม่ลังเลสงสัย เอลตัน จอห์นเคยกล่าวไว้ว่า "Live for each second without hesitation" หรือจงใช้ชีวิตทุกวินาทีโดยไม่ลังเลสงสัย ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงแนวคิดที่ว่าเราไม่ควรเสียเวลาไปกับความกลัวหรือความไม่มั่นใจ แต่ควรกล้าที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่ทุกช่วงเวลาเป็นโอกาสในการสร้างความหมาย อย่ามัวแต่คิดว่าถูกหรือผิด เพราะว่าการลังเลมากเกินไปอาจจะทำให้พลาดสิ่งสำคัญโดยไม่รู้ตัว เอลตัน จอห์นคือตำนานเพลงระดับโลก ผู้สร้างแรงบันดาลใจผ่านเสียงดนตรี โดยเกิดในปี 1947 ที่อังกฤษแล้วก็เริ่มอาชีพนักดนตรีตั้งแต่วัยรุ่นด้วยพรสวรรค์และความกล้าที่เป็นตัวของตัวเอง เขาก้าวข้ามอุปสรรคมากมาย กลายเป็นศิลปินเจ้าของเพลงฮิตตลอดกาลคือ Your Song และ Rocket Man พิสูจน์ให้เห็นว่าคนที่กล้าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ย่อมสร้างเส้นทางแห่งความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง
บำรุงผิวที่คุณรักด้วยสวรรณาจาราเน่ Passion Shower Gel ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของคุณให้กระจ่างใส ชุ่มชื่น มีชีวิตชีวา